สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเคสและฟิล์มของโทรศัพท์ตระกูล Samsung พวก เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสอง แล้วก็ถึงรวมถึง เอส ยี่สิบสี่ Ultra ด้วยครับ รุ่นอื่นก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมี Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ แล้วผมก็ไปหาซื้อเคส ซื้อเคสตามใน Shopee Lazada มาครับ จะให้ดูว่ามันจะมีเคสอะไรบ้าง สมมติว่าผมหาซื้อเคสนะครับ ก็จะไปเจอพวกเคสถูกๆนะครับ วิธีการเลือกเคสนะครับ ก็คือผมไปซื้อมาแล้วแหละ ก็เลยรู้ครับ เช่นผมซื้อไอ้ยี่ห้อนี้มา อันนี้น่าจะเป็นงานแบบงาน เอ เอ อ่ะ <laughs> นี่ครับ จะเห็นได้ว่าดูตรงรอย รอยเว้ามันนี่ครับ ให้ดูตรงนี้ครับ การเลือกซื้อเคสนะครับ ถ้าคุณซื้อเคสอย่างเงี้ยมีปัญหานะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาไม่ดีครับ ให้ดูกันก่อน การที่มันออกแบบไม่ดีเพราะอะไรนั่นเลย จะให้ดูครับ พวกเคสราคาถูกๆ พวกอย่างเงี้ย เนี่ย ให้ดูตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ให้ดู พวกนี้ครับ จริงๆมันออกแบบมา ไม่ ไม่ค่อยโอเคนะครับ อ๋อ แต่ก็ตัวนี้ก็พอได้อยู่ เพราะว่าตัว ตัวโทรศัพท์อะของตัวพวก เอส ยี่สิบสาม อะ มันจะมีไมโครโฟนที่แอบอยู่ตรงกล้องนี้ครับ จะให้ดูว่าจุดตรงนี้ครับ มันจะมีช่องเล็กๆอยู่เห็นไหม ช่องเล็กๆน่ะ ตรงรอยแหว่งๆอ่ะ นี่ครับ ตรงมุมๆแถวๆเนี้ย มันตรงมุมของกล้องตัวบนสุดนะครับ ซูมให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าน่ะ เห็นรูนั่นไหมล่ะครับ มันจะมีกล้องอยู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่มีกล้องครับ มันจะมีไมค์อยู่ครับ มันจะมีไมค์อยู่ ดังนั้นถ้าเราซื้อเคสพวกนี้มาครับ เห็นไหม ถ้าเราซื้อเคสพวกนี้มา เวลาเราประกอบอะ ตัวพลาสติกตรงนี้มันจะไปอุดรูไมค์ครับ ทำเราทำให้เวลาเราถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังอะ มันจะอัดเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็มันก็มีวิธีการแก้นะครับ เช่นตัวเนี้ยผมจะมาแก้ให้พวกคุณดูเลย เช่นเราซื้อมาแล้วเราซื้อมาประกอบอย่างนี้ ประกอบให้ดูอย่างนี้ นี่ มันถ้าประกอบ ประกอบไปอะ มันก็จะไปปิดไมค์ใช่ไหมครับ เนี่ย ดังนั้น
นี่คือข้อมูลที่พบในอินเทอร์เน็ต
อ้าว เนี่ย มันจะไปปิดไมค์ ถ้ามันประกอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าดังนั้นก็คือถ้าเราจะเลือกซื้อเคสให้เราซื้อเคสที่มันเปื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่ให้มันที่มันตัดร่องแหว่งๆอย่างนี้ นี่ จะถ้าให้ดูนะครับ นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ เหมือนตัวที่ผมซื้อมาเลย มันปิดรูไมค์นะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีงานแท้ งานแท้นะ จะให้ดูงานแท้ ว่างานแท้มันจะออกแบบยังไง นี่ เดี๋ยวไอ้พวกนี้งานถูกๆไม่ต้องไปสนใจนะ ให้ดูงานแท้ครับ ไหนวะงานแท้ งานแท้ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวหากันก่อนแป๊บหนึ่ง ยังหาไม่เจอครับ แต่ว่าจะไปเจอรุ่นนี้แทนนะครับ นี่ ถ้าไปเจอรุ่นนี้จะเห็นได้ว่าเห็นไหม มันจะมันจะไม่ทำตัวที่บังบังกล้องเห็นไหมเนี่ย ช่องตรงเนี้ย ช่องตรงนี้มันจะแหว่งไปเลยนี่ครับเห็นไหม คือมันจะไม่ไม่บังไอ้ตรงเนี้ยไมค์มันครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดมันแม่งเลยนี่ วิธีการแก้ของใครที่ซื้อรุ่นนี้มานะครับ แล้วอยากให้มัน ใช้ไมค์ได้ดีนะครับ เราก็ตัดมันเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดมันตรงนี้เลย เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ พวกเคสตัวนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เคสเนี่ยเนี่ยนี่ก็ไม่ค่อยดีเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะอุดรู อุดรูไมโครโฟนครับ ดังนั้นทางที่ดีเราจะต้องตัดมันครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองตัดดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหน ก็เล็งให้ดีหน่อยแล้วกัน แล้วก็ตัดมันเลยครับ คัตเตอร์นี่แหละ ไม่คัตเตอร์ก็คีมครับ ผมก็มีคีมเล็กๆอยู่ คีมพวกเนี้ยดีอยู่นะ เอามาตัดเลยครับ แล้วค่อยแต่งมัน ป๊าบ นี่ เออ ถ้าตัดมันก็เนียนอยู่นะ นี่ ตัดมันแค่นี้ มันก็เนียนแล้วนะ แต่อยากให้มันเนียนมากกว่านี้ครับ ก็ เล็งแล้วก็ตัดเลยวะว่าตอนแรกว่าจะคัตเตอร์ไม่ละ คีมเลยครับ ปั๊บ นี่ ตรงนี้ก็คีมไปเลย แล้วค่อยเอาคัตเตอร์แต่ง <laughs> โอเคนะ ที่เหลือก็คัตเตอร์แต่งครับ เดี๋ยวขอคัตเตอร์แต่งแป๊บหนึ่ง ผมเอาคัตเตอร์แต่งแล้วมันแต่งยากอะครับ มันแข็ง มันแข็งแล้วยางมันเป็นยางแบบแข็งๆอะ คัตเตอร์แต่งยากอยู่ ก็เลยเอาเอาคีมนะตัดแต่งเอา เนี่ยมันก็เลยแหว่งแหว่งขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยเนาะ เนี่ย <laughs> กากมาก นี่ครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะ อืม นี่ครับ แหว่งแหว่งเล็กๆน้อยๆเนาะหยวนๆเนาะ พอใส่ไปเดี๋ยวมันก็ดูเนียนๆกันเองแหละ โอเค อันนี้มันเป็นเรื่องของเคสนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับ ฟิล์ม ถ้าใครไปซื้อฟิล์มที่มันถูกๆมาครับ ปัญหาเยอะจริงๆเลย ไอ้ยี่ห้อนี้ มันไม่ใช่ยี่ห้อนี้ มันมีอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับฟิล์มครับ ตัวนี้ผมได้ฟิล์มมาถูกมากเลย ฟิล์มคือได้มาห้าอันแค่เจ็ดสิบห้าบาทเองนะ ตกราคาอยู่ที่อันละ สิบห้าบาท แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องสแกนนิ้วยากครับ เนี่ย คือมันสแกนนิ้วอะถ้าถ้าถ้ามืดๆอะสแกนไม่ติดนะเนี่ยแต่ มันสแกนยากครับ แต่ว่าถ้าสว่างสว่างมันก็จะสแกนง่ายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ครับพวกฟิล์มพวกนี้จะมีปัญหาอีกนะครับพวกฟิล์มหนาๆอย่างเงี้ย ฟิล์มกระจกกันกระแทกอะไรเงี้ยสแกนไม่ค่อยติดนะครับเนี่ย แล้วผมก็ทำแตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ครับอีกปัญหาหนึ่งที่พบเจอก็ยังไงก็ลองซื้อดูก็ ก่อนที่จะซื้อฟิล์มลองถามเขาก่อนนะว่ามันมีปัญหาเรื่องสแกนนิ้วหรือเปล่า เนี่ยอีกปัญหาหนึ่ง ส่วนเคสก็ถ้าซื้อก็ดูว่ามันบังช่องไมค์ด้วยหรือเปล่า เนาะ คลิปนี้ก็มีประประมาณนี้แหละครับเป็นวิธีการเลือกซื้อเคสแล้วก็ฟิล์มของราคาถูกๆของตระกูลซัมซุงครับ ไปแล้วครับสวัสดี